คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เหรียญ VRSC เหรียญ Verus Coin เนี่ยนะครับ ก็เป็น อี พี ที่สามที่จะพาคุณผู้ชมไป ไปดูการ ติดตั้งแล้วก็การ setup การ setup โปรแกรมขุดนะครับ เครื่องซ้ายนี่แอดขุดไว้นะครับ ขุดไว้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกัน วิธีการติดตั้งก็ แบบคราวที่แล้วใช่ไหมครับ เอาทวนอีกนิดนึงที่แอดบอกอะเข้าไปแล้วก็ไปค้นหา พิมพ์คำว่า Verus ใช่ไหมครับ V E R U S นะครับ Verus ค้นหาเสร็จปั๊บมันจะมี Verus Box มา Verus Mobile อันนี้เป็นเป็นไอ้นั่นนะครับ เป็นไอตัว Wallet นะครับ ก็ติดตั้ง Verus Box ก่อนนะครับ ติดตั้ง แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว อ่านี่เสร็จแล้วครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว อ่านี่เปิดขุดก็เพิ่งจะขุดได้แป๊บเดียวเนี่ย เพิ่งจะเจอเหรียญไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็แชร์ไปสองแชร์ละ ความเร็วขึ้นไวมากเลยครับ สองจุดห้าหก อ่ะเรียบร้อยนะครับ เปิดได้เลยนะครับ เปิด Verus Box มานะครับ แล้วก็ ไปที่สุดท้ายนี่เลย นี่ครับ Tool นะครับ Tool ไปที่ Tool เลยนะครับ Tool แล้วก็ไปที่ Mining ก็ให้ดาวน์โหลด Miner นะครับ ดาวน์โหลดเลย นะครับ ก็ไม่นานครับ แป๊บเดียว ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมือนี้ครับ เอ พี เค ดาวน์โหลดนี่ครับ เอ พี เค ดาวน์โหลด นะครับ เอ พี เค ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อย การดาวอะไรเนี่ย การดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ติดตั้งโดย อ๋อ กำลังดาวน์โหลดครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะ ให้ติดตั้งโดยโปรแกรมติดตั้ง เอ พี เค ตัวนี้นะครับ นี่ เจ้า เจ้าหมี Android นี่ฮะ ติดตั้งเลย นี่นะครับ ติดตั้งปั๊บ พอทำยับมาแล้วก็ติดตั้งเลย โปรแกรมขุด เหรียญ Verus เวอร์ชันใหม่เนี่ย โปรแกรมชุดเนี่ยมัน มันง่าย มันเซ็ตง่ายกว่า กว่าตัวที่แล้ว แล้วก็ให้กำลังขุดดีด้วย เร็วด้วยครับ แล้วก็นอกจากขุดได้เร็วแล้ว ค่าไอ้แมกเมกะแฮชนะความเร็วขึ้นเร็วแล้วเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิตรงนี้นะครับ มันยังสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่าตัวเก่าด้วย เครื่องจะไม่ค่อยร้อน ที่หน้าจอเนี่ยเขาก็จะแจ้งเลยนะ แจ้งว่าตอนนี้ใช้ ซี พี ยู ที่เท่าไหร่ ใช้ ซี พี ยู ศูนย์นะฮะ ในการเข้าไปขุด นะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสร็จสิ้น แตะเสร็จสิ้นเรียบร้อย อ่าพอแตะเสร็จสิ้นเรียบร้อยปั๊บเนี่ยฮะอันนี้ไม่ต้องสนใจอะไรเราก็ ปิดไปเลย ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิด ปิดไปหมดเลยตรงนี้ ปิดไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลย Verus Box นี่ก็ปิดไปด้วย อันนี้ก็ปิดไปด้วย อันนี้ก็ปิดไปด้วย เราไปดูนะครับว่า ไอคอนมันมาโผล่ตรงไหนนี่ไอคอนมันโผล่นี่ครับ มันมันจะมามาโผล่ที่หน้าสุดท้ายขวาสุด โผล่ที่หน้าขวาสุดเราก็แตะเข้าไปเลยครับ เปิดเลย นี่ เปิดปั๊บครั้งแรกเลยเนี่ยเขาจะให้ add setting ตรงนี้นะ add setting ตรงนี้ นะฮะแตะไปเลยครับ add setting เอาละ พอถึง add setting ตรงนี้นะครับ ดูช่องแรกแล้วปล่อยมัน ช่องที่สองเนี่ย miner name เนี่ย อันนี้เราตั้งชื่อเองเลยนะครับ miner name เครื่องนี้ เราจะมันมันเป็นเครื่องอะไรเราก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วแต่เราจะตั้ง ว่าอันนี้อาจจะตั้งเป็น vivo นี่นะฮะ เอาตัว ตัวใหญ่ให้หมดเลย นี่ตัวใหญ่ให้หมดเลย ก็ได้หรือตัวเล็กอะไรก็ได้ครับ vivo เสร็จแล้ว vivo อะไรเอ่ย อันนี้สมมติว่าเป็น vivo y อ่ะใช่ไหมเอา vivo y ก็ได้ ง่ายๆ เอาขีด ขีดซะหน่อยแล้วกันอ่ะ ขีด vivo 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 y y เลยเอ่ย yx เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซี พี ยู หรือจะเป็นชื่อก็ได้นะครับ เอาเป็นชื่อก็ได้ชื่อเจ้าของนะฮะ นะชื่อเจ้าของเจ้าเจ้าของเครื่องก็ได้อะไรก็แล้วแต่หรืออาจารย์จะเป็น miner หนึ่ง miner สอง ก็ได้ แล้วก็ตั้ง ซี พี ยู ว่าจะเอาทั้งหมดกี่ thread ปกติแอดจะใช้หก thread นะฮะแต่วันนี้เอาทดสอบให้คุณผู้ชมเพื่อนๆดูว่าแอดใช้สุดเลยแปด thread ถ้าสุดเลยจะเป็นยังไง ส่วนตรงนี้เป็น wallet เนี่ยกระเป๋าเนี่ย ของคุณผู้ชมต้องมีกระเป๋ามาก่อนนะครับ ต้องมีกระเป๋า Verus Coin อยู่นะฮะ ถ้าใครที่เคยขุดมาบ้างแล้วนะแล้วก็เลิกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเอากระเป๋าเก่านะมาใช้ได้นะครับ กระเป๋าเก่ามาใช้ได้ กระเป๋าเก่าก็ที่อยู่ใน ในแอปขุดตัวเดิมอะนะเดี๋ยวแอดก็จะไปดูเอา ไป Copy เอาจากแอดที่แอปขุดตัวเดิม ซึ่งแอปขุดตัวเดิมปัจจุบันมันขุดไม่ได้ นะฮะ เนี่ยมันขุดไม่ได้แล้วเข้า เฮ้ยผิดอันนี้นี่ครับ นี่ครับกระเป๋ามันอยู่นี่ นี่ฮะกระเป๋านี่ครับ ไปแตะสองครั้ง ติ๊กติ๊กแล้วก็คัดลอกปั๊บ คัดลอกเสร็จแล้วก็ย่ออ่านี่ไปแอบไว้มาขึ้นอันนี้ แล้วก็แตะค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นเพสวางมาเลยนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เลื่อนไป นะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อเครื่องแล้ว ใส่กระเป๋าของ Air Verus Coin เรียบร้อยนะครับ VRSC Wallet แล้วก็มา Stratum Server Server นี่เราไป เลือกที่นี่ให้ดีสุดครับ เอ พี Rug Pull นี่ นะนี่ฮะ แล้วก็เลือกแค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ข้างล่างก็ปล่อยมัน ตัวนี้เป็นชุดคำสั่ง ปล่อยมันตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ครับเราเช็คหน่อย เราตั้งไว้ว่า ให้มันล็อก ให้มันหยุดหยุดการขุดที่อุณหภูมิเครื่องขึ้นไปถึง สี่สิบ องศา ให้มัน stop หยุดการขุด เนี่ยนะครับ อ่า ที่ สี่สิบ องศาเลย นะฮะ โอ้ย แล้วก็เขาจะหยุดอยู่ที่ สิบ นาที นะหยุดอยู่ที่ สิบ นาที แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แตะนี้เลย set as default นี่ครับ set as default แล้วก็แตะตรงนี้ทีก็ได้ ให้มัน validate หน่อยหนึ่งอ่า เรียบร้อยแล้วอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเราลองไปดูซิว่ายังอยู่ไหมเนี่ย หน้า home หรือยังไม่อยู่ เอ้า แสดงว่า set as default เมื่อกี้ที่แอดใส่ไปมันพลาดไปอ่ะ มันก็เลยเริ่มต้นใหม่เลย อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ใส่ไป vivo อ่า vivo อะไร อ่า เนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณคงกับเพื่อนๆได้ดูสองรอบ นะฮะ จะ จะได้ คล่อง จะได้คล่อง จะได้ไม่งง vivo y y x อ่า เอาแปดเทรดแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ นะฮะ อันนี้ก็ลบทิ้งไปเลย ปืด แล้วก็ที่เราก๊อปไปแล้วเมื่อกี้มันยังคาอยู่เนี่ย เราก็แตะ paste วางปั๊บ อ่า ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ไปเลือก pool ให้เป็น เอ พี ลักพูลนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป มันอยู่ที่ สิบ นาทีใช่ไหมฮะ แต่ตรงนี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คราวนี้ ไม่ต้องแตะ set as default ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลับไปค่าเดิม ค่า ค่าโรงงาน แต่ตรงนี้ดูหน่อยสิ ให้มา ได้ไหม อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนี่ น่าจะได้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ อ่า เหรียญของแอดมี เก้าสิบห้า เหรียญ นี่กระเป๋าถูกต้องแล้ว เอ พี ลักพูนถูกต้อง กดตรงนี้เลยครับ start พอ start เสร็จปั๊บ ตรงนี้เขาถามมาเลย do you want to process โอเคเลย เขาจะเริ่มขุดแล้ว แต่ตรงนี้เขาจะให้โปรแกรมมาทำงานเป็น background อยู่ด้านหลังเนี่ย อันนี้เราไม่เอา เราปฏิเสธ แค่นี้ครับ เรียบร้อย ง่ายไหมครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยง่ายแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็รอประมาณ สัก สอง นาที ครับ เครื่องนี้แบตเตอรี่เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องไปชาร์จ นะครับ ไปเสียบสายชาร์จแล้ว ส่วนอันนี้เครื่องนี้แบตเตอรี่ยังยัง แปดสิบสี่ อยู่เลย เครื่องนี้เป็น vivo Y X แล้วที่เราตั้งไว้ อันนี้เป็น vivo Y ธรรมดา แอดจำไม่ได้ว่าเครื่องนี้มันเครื่อง vivo รุ่นไหน ก็เลยใส่เป็น วาย เอ็กซ์ ไปเนี่ยฮะ เจอแล้วครับ ได้หนึ่ง หนึ่งแชร์แล้วนะครับ หนึ่งแชร์แล้ว ส่วนเครื่องนี้ไป สิบสี่ แชร์ ความเร็วยังขึ้นไม่เต็มที่นะครับ ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะฮะ ใช้ ซี พี ยู อันนี้ ซี พี ยู แปด แปด ตัวเลย เต็มที่เลย ซี พี ยู T T ศูนย์ ถึง ที เจ็ด นะครับ แปด แปด อะไรเขาเรียกอะไร แปด core นี่ขุดเต็ม steam เลย เพราะว่าเครื่องจริงๆแล้วเครื่องพวกนี้มันไม่ได้ใช้งานอย่างอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าแอดซื้อมาตอนนั้นเนี่ยมาก็มาขุดอย่างเดียวอะ แล้วตอนนี้มีเครื่องจอแตกอยู่สั่งซื้อจอมาเปลี่ยนเนี่ย นะฮะ อันนี้ set difficult แล้วฮะ กำลัง set difficulty นี่เริ่มมาแล้ว สอง นาที แบตเตอรี่ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เวลาเราไม่ได้ชาร์จมันจะแจ้งว่า unknown นะครับ unknown อุณหภูมิเครื่องนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ เครื่องนี้ สามสิบห้า นะครับ อ่า ความเร็วขึ้นแล้ว สองจุดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ สองจุดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์แล้ว ดูถ้าจะขึ้นสูงกว่านี้ไหม อุณหภูมิขึ้นมา สามสิบห้า เท่ากันแล้วนะครับ ก็เจอไปสองแชร์แล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเราตั้งให้มันขุดเต็มแปด core เนี่ย ความเร็วก็จะได้เยอะหน่อย แต่ว่า ต้องคอยสังเกตว่าอุณหภูมิมันจะสูงกว่าไหม นะครับ ถ้ามันอุณหภูมิพอๆกันก็ก็ปล่อยแปด thread เลยก็ได้ ถ้ากรณีเครื่องที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าถ้าเครื่องเนี่ยเราใช้งานไปด้วยแล้วปล่อยให้มันขุดเป็น background ด้านหลังอย่างเงี้ย เราก็เอาแค่สี่ thread ก็พอ ก็เหมือนว่ากลางวันเนี้ยเครื่องเราใช้งานด้วย ก็มันก็ขุดน้อยๆหน่อย นะฮะ เครื่องจะได้ safe safe ไม่ร้อนมาก นะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือการติดตั้งแล้วก็การเซตค่า การเซตค่าโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ที่จะใช้ขุด นะฮะแค่นี้เอง นะครับ เสร็จแล้วต่อไปไม่ต้องเซตอะไรแล้ว มันคราวนี้ก็สั่งขุดได้อย่างเดียวเลยนะครับ เปิดมาสั่งขุด เปิดมาสั่งขุดนะฮะ ก็หวังว่า ทุกท่านที่เป็น สายสายสะสมเหรียญ cryptocurrency หรือเหรียญ VRSC นั่นนะครับ น่าน่าจะ น่าจะมี get idea อะไรบางอย่างในการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแอดของแอดที่มีอยู่ เก้าสิบห้า เหรียญเนี่ยแอดจะทยอยเอา ทยอยถอนออกเอาไปเอาไปเอาไปขายแล้วตอนนี้เหรียญ Verus กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอให้ขึ้นเอาไปขายเป็น แอล ที ซี นะขายเป็นเหรียญ แอล ที ซี แล้วก็เอาเข้า Binance พอเข้า Binance ปั๊บก็เอาไปเอา แอล ที ซี ไปขายใน Binance ให้เป็น ยู เอส ดี ที นะฮะเป็น ยู เอส ดี ที เป็นดอลลาร์ แล้วก็จากนั้นก็เอาดอลลาร์เนี่ยไปขายเป็นเงินบาทเข้ามาซื้อขนม มาช่วยค่าไฟอะไรประมาณนี้ครับ ก็พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ